สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเต่างอย รายงานผลการดำเนินงานกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน นักศึกษาสกรระดับอำเภอเต่างอย ได้เข้ารับทุนการศึกษาที่ว่าการอำเภอเต่างอยจำนวน สอง ทุน เพื่อให้นักศึกษามีกำลังใจในการตั้งใจเรียน และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคมต่อไป โดยมีนายกฤษ สมปทุม นายอำเภอเต่างอย เป็นผู้มอบทุนการศึกษาในครั้งนี้ ในระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะครูกศน.ตำบลทั้ง สี่ ตำบล ของสกร.ระดับอำเภอเต่างอย ลงพื้นที่สำรวจข้อมูล ผู้ไม่รู้หนังสือของประชาชนไทย และนักศึกษาสังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามที่ได้รับหนังสือจากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร ครบตามกลุ่มจำนวนเป้าหมายที่ให้สำรวจการศึกษา ในระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้อำนวยการสถานศึกษาสกรระดับอำเภอเต่างอย นักวิชาการศึกษา ออกตรวจเยี่ยมติดตามกิจกรรมการปฐมนิเทศนักศึกษา การศึกษาขั้นพื้นฐานสกรระดับตำบลเต่างอย สกรระดับตำบลนาตาล สกรระดับตำบลบึงทวาย และสกรระดับตำบลจันเพญ ในการเปิดภาคเรียนใหม่ ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้อำนวยการสถานศึกษาสกรระดับอำเภอเต่างอย พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา นำนักศึกษาเข้าร่วม โครงการศึกษาแหล่งเรียนรู้ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพาน ณ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดสกลนคร รายงานผลการดำเนินงานกิจกรรมอื่นๆที่เข้าร่วมกับภาคีเครือข่าย ในวันที่ ห้า พฤศจิกายน นางสาวกิติยาพลสูงเนิน ผู้อำนวยการสถานศึกษาสกรระดับอำเภอเต่างอย พร้อมด้วยคณะครูสกรระดับอำเภอเต่างอย เข้าร่วมประชุมคณะทำงานการขับเคลื่อนการเพิ่มรายได้ ลดรายจ่าย ขยายโอกาสและส่งเสริมการดำเนินชีวิต ตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดสกลนคร ครั้งที่สอง โดยมีนายเชี่ยวชาญยาทองชัย นายปลัดอาวุโสเป็นประธานในพิธีการประชุมในครั้งนี้ ในวันที่ แปด พฤศจิกายน ผู้อำนวยการสถานศึกษาสกรระดับอำเภอเต่างอยพร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้าร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคี อำเภอเต่างอย ทอดถวายณวัดบ้านหนองสาราม บ้านหนองสารามหมู่ เก้า ตำบลบึงทวาย อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร โดยมีนายกฤษโสมปัทุม นายอำเภอเต่างอย เป็นประธานในพิธีครั้งนี้ ในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ผู้อำนวยการสถานศึกษาสกรระดับอำเภอเต่างอย เข้าร่วมเป็นเกียรติ แจกผ้าห่มกันหนาวโครงการไทยเวฟ รวมใจต้านภัยหนาว ปีที่ ยี่สิบสี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ที่ว่าการอำเภอเต่างอย โดยมีนายกฤษสมปัทุม นายอำเภอเต่างอย เป็นประธานในพิธีมอบในครั้งนี้ ในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ผู้อำนวยการสถานศึกษาสกรระดับอำเภอเต่างอย พร้อมด้วยคณะครู เข้าร่วมในพิธีสมโภชผ้าพระกฐินพระราชทาน ณ โรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูปที่ สาม ตำบลเต่างอย ในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาสกรระดับอำเภอเต่างอย เข้าร่วมในพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน ณ ศาลาการประเรียนวัดบ้านนางอย ตำบลเต่างอย อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายเชิดศักดิ์จันเท้า นักวิชาการศึกษา และนางสาวธัญนันท์กองเพชรทวียศ ครูกศนตำบล เข้าร่วมพิธีอัญเชิญเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดิน เทิดพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงเรียนบ้านโคกกลางหมู่ หก ตำบลจันเพ็ญ รายงานผลการดำเนินงานด้านบุคลากร ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน นางสาวกฤติยาพลสูงเนิน ผู้อำนวยการสถานศึกษาสกรระดับอำเภอเต่างอย มอบหมายให้นายเชิดศักดิ์จันเท้า นักวิชาการศึกษาสกรระดับอำเภอเต่างอย เข้าร่วมประชุมประจำเดือนหัวหน้าส่วนราชการ และกำนันผู้ใหญ่บ้าน โดยมีนายกฤษสมปัทุม นายอำเภอเต่างอย เป็นประธานในการประชุมในครั้งนี้ ในวันที่ ห้า พฤศจิกายน ผู้อำนวยการสถานศึกษาสกรระดับอำเภอเต่างอย พร้อมด้วยคณะครู และบุคลากรทางการศึกษา สกรระดับอำเภอเต่างอย เข้าร่วมประชุมโครงการเชิงปฏิบัติการจัดทำแผนปฏิบัติงาน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยการร่วมมือกันวิเคราะห์สวอตของสถานศึกษา และร่างแผนปฏิบัติการประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของสกรระดับอำเภอเต่างอย วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ผู้อำนวยการสถานศึกษาสกรระดับอำเภอเต่างอย เข้าร่วมประชุมผู้บริหารข้าราชการ บุคลากรในสังกัดสำนักงานสกรประจำจังหวัดสกลนคร ประจำเดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่ สิบ ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอวาริชภูมิ โดยมีนายชาญชัยพลกองเสง ผู้อำนวยการสำนักงานสกรประจำจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในการประชุมในครั้งนี้ ทุกเช้าวันพุธ ผู้อำนวยการสถานศึกษาสกรระดับอำเภอเต่างอยพร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา สกรระดับอำเภอเต่างอย ร่วมกันเข้าแถวเคารพธงชาติสวดมนต์ไหว้พระ และยืนสงบนิ่ง เพื่อเป็นการระลึกถึงบุญคุณของพระมหากษัตริย์ที่สร้างชาติไทยมาจนถึงปัจจุบัน วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน ผู้อำนวยการสถานศึกษา สกรระดับอำเภอเต่างอย พร้อมด้วยบุคลากรทางการศึกษา เข้าร่วมประชุมประจำเดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานและเป็นการรายงานผลในการปฏิบัติงานในเดือนที่ผ่านมา ในระหว่างวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ผู้อำนวยการสถานศึกษาสกรระดับอำเภอเต่างอย พร้อมด้วยคณะครูที่ได้รับมอบหมาย ให้เข้าร่วมประชุมโครงการ ประชุมเชิงปฏิบัติการสำนักงานสกรประจำจังหวัดสกลนคร ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมพาโคเขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน นางสาวกิติยาพลสูงเนิน ผู้อำนวยการสถานศึกษาสกรระดับอำเภอเต่างอย มอบหมายให้คณะครูสกรระดับอำเภอเต่างอย จัดกิจกรรมเนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ หก ที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเพื่อประสบนิกรชาวไทย และถวายเป็นพระราชสักการะแด่พระองค์ ผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สกรระดับอำเภอเต่างอย จัดโครงการประชุมคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา สกรระดับอำเภอเต่างอย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายเกรียงศักดิ์งอยภูธร เป็นประธานในพิธีในครั้งนี้ ณ สกรระดับอำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร